สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ช่อง Srrha มาเล่านำเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้ว วันนี้นำเสนอในตอน เติมพลังให้ใจคุณทำได้ พลังใจมาจากคำว่าพลังบวกกับใจ พลังจะหมายถึงกำลัง ศักยภาพ สมรรถนะ ใจหมายถึงสิ่งที่ทำหน้าที่ในการรู้สึก นึก คิด พลังใจจึงหมายถึง ใจที่มีกำลัง มีอำนาจ มีสมรรถนะ พลังใจเป็นพลังงาน มีเพิ่ม มีลด และมีหมด ดังนั้นเราต้องหมั่นเติมให้เต็มอยู่เสมอ มาเติมกัน พุทธสุภาษิตที่ว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช้ได้ในทุกเรื่องทุกสถานการณ์ พลังใจหรือกำลังใจก็เช่นกัน หากเรามัวรอให้คนอื่นเติมให้ แล้ววันไหนที่ไม่มีใครเติมให้ เราจะอยู่อย่างไร คงไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรเลย พลังใจจึงเป็นกำลังใจที่ดี ที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้อยู่คงที่ เติมไว้เช้าแล้วไม่เติมใหม่ ช่วงบ่ายๆอาจลดจนเกือบหมด เราจึงต้องคอยกระตุ้นให้มันพร่องช้าที่สุด จะยกตัวอย่างเปรียบเทียบพลังใจที่ได้จากตัวเองกับพลังใจจากคนอื่นให้เห็นภาพกันนะคะ เมื่อ2 วันก่อน เราได้คุยกับคนรักทำให้รู้สึกมีความสุขหัวใจพองโต เวลาผ่านไป หลังจากวันนั้น แฟนเราไม่ติดต่อมาเลย ไลน์ก็ไม่อ่าน ความสุขที่ได้รับเมื่อ2 วันก่อนมันหด ลดลงเกือบหมด เราได้แต่รอการติดต่อกลับด้วยใจที่หดหู่ หมองเศร้า แต่ถ้าเราเป็นคนที่รู้จักการสร้างพลังใจให้ตัวเอง เราก็จะไม่จดจ่ออยู่กับการติดต่อกลับ เราก็จะยังคงใช้ชีวิตของเราอย่างปกติ เพราะเราคิดว่าเขาคือคนรักไม่ใช่เจ้าของชีวิตเรา ชีวิตเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง เราไม่มีเวลามานั่งเสียใจ เพราะเราต้องทำงาน ต้องติดต่อผู้คนอีกมากมาย และคนรักเราเองก็อาจจะมีภารกิจที่ต้องทำต่อเนื่อง หรือมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถติดต่อเราได้ในช่วงนั้น เห็นความแตกต่างไหมคะว่า จริงๆแล้วพลังใจของเราต้องอยู่ที่เรา เราต้องสร้างมันขึ้นมาเอง มาดูวิธีสร้างพลังใจให้ตัวเองกันค่ะ 1. วางเป้าหมายชีวิต เพราะการมีเป้าหมายเท่ากับเป็นการผลักและดันให้เราไม่อยู่กับที่ ให้เราต้องขวนขวาย และพยายามเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น การวางเป้าหมายไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ อาจจะวางเป้าเล็กๆ เป็นระยะระยะให้สำเร็จไปทีละขั้น หากพลาดไม่เป็นไปตามเป้า เราจะได้ไม่เสียพลังใจมาก สามารถที่จะเติมให้กลับมาตั้งหลักใหม่ได้ 2. เห็นคุณค่าในตัวเอง หาสิ่งดีๆในตัวเองให้เจอ พัฒนามันขึ้นมาให้กลายเป็นจุดแข็งของตัวเอง เช่น เราเป็นคนกล้าแสดงออก แต่เราร้องเพลงไม่เป็น เมื่อถูกเชิญให้ร้องเพลง เราจึงมีความรู้สึกไม่มั่นใจ เมื่อรู้อย่างนี้ เราสามารถที่จะสร้างความมั่นใจด้วยการพัฒนาการร้องเพลง ด้วยการฝึกซ้อม หรือไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม คราวนี้เราก็จะเป็นคนใหม่ที่มั่นใจ ภาคภูมิใจในตัวเอง การชื่นชมของคนรอบข้างทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง ต้องหัดชื่นชมตัวเอง ขอบคุณสิ่งที่เราพบเจอทั้งดีและร้าย เพราะมันให้ประสบการณ์ชีวิต ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น 3. เริ่มลงมือทำโดยไม่ลังเล การจะทำอะไรให้เริ่มต้นทำ อย่ามัวแต่กลัวว่าทำแล้วจะเจอความล้มเหลว ยากมากที่คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต จะทำแค่ครั้งเดียวแล้วประสบความสำเร็จ เคยฟังเรื่องของแจ็คหม่าที่ไปสมัครงานไหมคะ กี่ครั้งกว่าเขาจะได้รับการตอบรับเข้าทำงาน การเริ่มแล้วล้มเหลว ยังดีกว่าการไม่เริ่มทำอะไรเลย เพราะหากล้มเรายังลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ได้ แต่คนที่เอาแต่คิดแล้วไม่เริ่มสักที เขาจะรู้ไหมว่าทำแล้วเขาจะล้มหรือจะสำเร็จ สร้างพลังใจให้ตัวเอง เอาชนะความกลัวด้วยการลงมือทำเลยค่ะ 4. ปรับทัศนคติสำคัญมากสำหรับการเติมพลังใจให้กับตัวเอง ทัศนคติที่ดีจะทำให้เรามองโลกในมุมบวกมากขึ้น เมื่อเจอปัญหาอุปสรรค หรือสิ่งที่ทำให้เกิดความท้อแท้ใจ คนที่มีทัศนคติที่ดี จะมองหาทางออก ไม่ได้เอาปัญหามาเป็นอุปสรรค จนไม่เห็นทางแก้ไข สังเกตคนที่เราพบเจอบางคนนะคะ ในเรื่องเดียวกัน คนหนึ่งจะมองว่าถ้าทำแบบนี้จะเจอปัญหาแบบนั้น ถ้าทำแบบนั้นจะเจอปัญหาแบบนี้ ตกลงทำไม่ได้ เพราะกลัวจะเจอปัญหา แต่อีกคนมองปัญหาที่อาจเจอว่าคือปัจจัยเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง เมื่อทำแล้วพบปัญหาก็หาทางคลี่คลาย ทัศนคติจึงเป็นทั้งตัวเสริมและตัวขัดขวางการสร้างพลังใจ 5. สิ่งแวดล้อมที่ดี เหมือนสุภาษิตที่ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อยากเก่งต้องพาตัวเองเข้าไปหาคนเก่ง อยากดีต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนดีๆ อยากรวยต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่กับคนที่สร้างตัวเองจนร่ำรวย อยากมีความสุข ต้องพาตัวเองเข้าไปหาคนคิดบวก คนที่มีอารมณ์ขัน และคนที่ไม่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องทุกข์ๆ พลังใจที่ดีมักจะอยู่กับคนที่มองโลกตามความเป็นจริง และคิดดี 6. ข้อนี้ขอเป็นเรื่องของสมาธินะคะ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะนับถือศาสนาใด สมาธิสามารถทำได้กันทุกคน สมาธิจะทำให้จิตเรานิ่ง ลดความฟุ้งซ่าน ไม่ร้อนรนและกระวนกระวาย ความนิ่งทำให้เรามีสติ ได้ตรึกตรอง จะทำสิ่งใดก็มีความรอบคอบขึ้น ดังคำที่ว่า สติมาปัญญาเกิด สมาธิจะทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น มีเวลาในการทบทวน กาย ใจ ของตัวเองมากยิ่งขึ้น ลดการยึดติด รู้จักการปล่อยวาง และให้อภัยได้มากยิ่งขึ้น มาเติมพลังใจให้ตัวเองกันนะคะ พลังใจไม่มีวันหมด หากเรารู้จักที่จะเติมให้กับตัวเองสม่ำเสมอ ความสมบูรณ์แบบในโลกนี้ไม่มีหรอกนะคะ เรามีดีในแบบของเรา เราจะมีความสุขในแบบของเรา ที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร หากคุณผู้ฟังสนใจเรื่องใด ต้องการให้ช่อง Srrha หามาเล่า คุณผู้ฟังสามารถแนะนำมาได้นะคะ ช่อง Srrha มาเล่า จะไปสรรหามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน อยากฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้กันนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ช่อง Srrha มาเล่าตั้งใจหามาให้ทุกคนได้รับฟังกันเรื่อยๆ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันนะคะ สวัสดีค่ะ